สวัสดีครับอ่ามากันต่อนะครับ ไปกันต่อเลยกับทองคำนะครับ วันนี้ดูเหมือนจะเอ๊ะยังไงนะ มีเอ๊ะเอ๊ะด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูว่าอะไรคือเอ๊ะนะครับเอ่อ time frame เอช สี่ เนี่ยนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเป็น all time high ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ นะครับ ทีนี้ทำไมถึงเอ๊ะ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า ตรงนี้มันกระจุกกระจุกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีกอันหนึ่ง ปุ๊บ อ่า เอช สี่ อย่างนี้นะครับ เอช สี่ เนี่ยขึ้นไปละเนาะ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาทำ all time high เนาะ พอทำ all time high ขึ้นมาปุ๊บปิดเป็น BOS นะอ่ะเป็น CHoCH นะครับ กลับขึ้นมาแล้วก็พักตัวแป๊บหนึ่ง sideway เมื่อวันศุกร์นี่ sideway ทั้งวันเลยนะ แล้วก็มาวิ่งช่วงดึกๆเนาะ เย็นๆดึกๆ พอขึ้นมาปุ๊บ ที่บอกว่าเอ๊ะเนี่ยแบบ เอ๊ะมันยังไงเนาะ ขึ้นมาแล้วก็ เหมือนจะตบมีแรงตบลง ลองพาไปดู day หน่อยแล้วกัน เห็นไหม day เป็น reject เหมือนจะถูกปฏิเสธราคา นะครับ ประมาณเนี่ยแปดสองสองศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ดอะไรเงี้ย เอ้ยสองแปด ไม่ใช่แปดสองนะครับสองพันแปดเนาะสองพันแปดยี่สิบสองพันแปดสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเนี่ยแท่ง day เนี่ยแบบมีการแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรถูกปฏิเสธราคา ลองไปดู week กันหน่อยดีว่า ผมไม่ค่อยได้เปิดเลยเนาะ week เนี่ยเดี๋ยวนะ ดา อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นพวก week เนี่ยก็ยังมีแรงขึ้นต่อเนื่องอยู่เนาะ เออแต่พอเราดู day แล้วแบบ เอ๊ะทำไมถึง reject แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคือถ้าถ้าเราจะเอ๊ะมันก็เอ๊ะได้ คือเขาอาจจะย่อตัวแหละเดี๋ยวรอรอ buy ยังไงก็ต้องรอ buy เพราะว่า เขาปิดเนื้อเนี่ยจากจาก swing high ไปแล้ว ยังไงก็เป็น all time high แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ขึ้นอย่างชัดเจนอยู่แล้ว เพียงแต่แค่เราเอ๊ะว่าเอ๊ะ ตอนนี้ถ้าใครจะจะ buy ตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะ มีการพักตัวลงมา เราก็ต้องมาตั้งป้อมเอาอะนะว่า โซนไหนดีนะครับ โซนไหนแข็งแรงเนี่ย ก็มาตามเห็นไหมว่าขึ้นไปแบบสวยมากเลยเนาะ อ่ะโซน buy นี่เพียบเลย ทีนี้เราต้องมาดูว่าเราเราจะ buy โซนไหนเนาะแต่ว่าถ้าเราคุยกันในอาทิตย์เนี่ยคือมันแบบเออมันให้ไว้ได้เลย แต่ถ้าเราคุยกันรายวันเนี่ยมันต้องไปดูใน time frame เล็กๆนะครับอ่ะจริงๆตอนนี้ดูในรูปแบบรวมก็คืออ่า swing low นี่อยู่ด้านล่างเลยเนาะ คือตอนนี้ time frame เอช สี่ เนี่ยโซนก็ถ้าเราตี จากล่างขึ้นมาเนี่ย มันก็ได้ประมาณนี้ นะครับโซนข้างล่างนะที่ตรงนี้ยังไม่มีเพราะตรงนี้ขึ้นไป trend line ก็ทำเหมือนเป็นสภาพคล่องได้เหมือนกันในวันข้างหน้าอาจจะลงมาถึงแล้วก็ขึ้นก็ได้ ไม่แน่อาจจะลงมาลึกก็ได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับทองคำนะฮะ อ่ะลองตีโซนต่อไป โซนต่อไปตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวนะ อยู่ด้านบนบนเลย ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อ hidden นะครับอ่ะ ตีไว้ก่อน ขึ้นไปโอเค อาจจะมีประมาณนี้ อ่า แล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า นี่เลย ไกลขึ้นไปเรื่อยๆก็ ก็จะเป็นโซนนี้เลยวันจันทร์อาจจะได้ buy กันตรงนี้อ่าเพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนจะมีแนวต้านด้วยนะครับ เคยแบบว่าติดลงมาแล้วก็ไปได้เนาะอาจจะมีแรงหลงเหลืออยู่บริเวณนั้น อ่านี่คือ เอช สี่ นะครับนี่คือ เอช สี่ แล้วเอาจริงๆก็ในปัจจุบันก็จะเป็นโซนแบบนี้อยู่ด้วยนะครับอ่า <coughs> อ่ะ เราไปดูใน time frame เล็กๆกันต่อนะครับสามสิบ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมไปเอาอีกอันหนึ่งก่อนผมตีไว้อ่าอันนี้จะเยอะมากเลย <laughs> คือผมเทรด อันนี้นะครับเดี๋ยวนะของสามสิบเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมานะครับเป็นขาขึ้นมาแล้วนะครับสามสิบเนี่ยก็เอาเอาเป็นว่าสามสิบเป็นขาขึ้นก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวลองไปดูใน time frame เล็กๆกันดูโอ้โหเมื่อวานนี้ ผมก็ตาม buy ขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าราคาก็ยังขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนาะโซนที่ให้ไว้นี่มาบ้างไม่มาบ้างเลยเนาะแต่ว่าพอมาอยู่หน้างานเนี่ย ตอนที่ผมบอกไปเนี่ยมัน sideway ทั้งวันเลยเนาะมันไม่ลงมาเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปต่อพอขึ้นไปต่อเราก็ต้องอัปเดตโครงสร้างตามไปนะครับอ่ะอย่างเราอยากไปดูใน time frame อย่างเนี้ยอ่ะเห็นไหมเห็นชัดๆเนาะมันขึ้นไปเนี่ยผมก็มีการได้ได้ตรงนี้ไปเมื่อตอนประมาณสักทุ่มทุ่มครึ่งประมาณเนี้ยเก็บสั้นไปเพราะว่า มันเป็น all time high แล้ว กลางวันวันศุกร์เนี่ยมันติดเห็นไหมมันติดบริเวณนี้ บริเวณนี้ติดหมดเลยเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงพอขึ้นไปได้ปุ๊บปิดปุ๊บผมก็ตามเลยตรงนี้นะครับ อ่า นี่ผมก็เสร็จตาม พี เอ เลยตามโครงสร้างตามโซนนะครับก็จะมีในเรียกว่าโซนด่วนนะครับ เป็นเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับเรียกว่าโซนด่วนเราสังเกตถ้ามีแรงเมื่อไหร่เราจัดโซนด่วนนี่ฉมังมากนะครับเก็บสั้นๆนี่ไวมากอันนี้ผมเก็บไปประมาณสัก เอ่อพาย้อนนิดนึงไม้แรกเนี่ยผมเก็บไปประมาณ ถ้าเข้าใช่ไหมตามเทคนิคปุ๊บผมเข้าแท่งแดงปุ๊บประมาณสองนาทีนะครับปิดเลย ประมาณสองนาทีปิดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ราคาขึ้นไปเรื่อยๆทีนี้ผมก็รอดูโครงสร้างใหม่ละเนาะรอดูโครงสร้างใหม่เพราะว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยมันอ่าพูดง่ายตรงนี้มันเป็น swing low อยู่เนาะถ้าดูจาก เอ็ม หนึ่ง นี้เป็น swing low ผมก็ตีรอไว้ถ้าย่อลงมาเราก็จัด buy ไปเลยแล้วก็เก็บ อาร์ อาร์ เลยนะถ้าย่อลงมาแต่เผอิญว่ามันขึ้นไปใหม่นะครับขึ้นไปใหม่พักตัว ลงมาไม่เท่าไหร่แล้วก็ขึ้นไปใหม่อีกนะครับพอขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ย ผมดูแล้วตรงเนี้ยมันสูสีเห็นไหมผม sell all time high นะครับทุกคน ผม sell all time high นะครับเพราะว่าดูแล้วเอ่อราคาเนี่ยมันขึ้นตุ้ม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 เลยนะนี่แท่งแข็งแรงมากเลยนะตุ้ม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 ขึ้นปุ๊บ แต่ว่ามันมีการ reject ลงมาเป็น พี เอ เป็นอะไรพวกนี้ผมก็เลยกล้าสวนนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีกำไรมาแล้วใช่ป่ะเราก็ลอง นะครับเพราะว่าผมมีเป้าอยู่ด้านล่างนะครับโครงสร้างเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเรามีความรู้โครงสร้างเห็นไหมโครงสร้างเนี่ย มันก็จะไปตามนี้ถูกไหมมันก็จะไปเห็นว่าเป็นขาขึ้นไปเห็นปะจะเป็นขาขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเรารอเนี่ยโซนผมกลางรอไว้อยู่แล้วด้านล่างผมจะ buy แน่นอนเพราะ swing low อยู่ตรงนี้นะครับเราเห็นอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นการ sweep อย่างเงี้ยเอ้ย มันน่าจะลงมาถึงโซนที่เรา buy ผมก็เลยปิงปองนะครับก็เลยจัดการ sell ลงมาพอ sell ลงมานี่ พักมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นตัวอยู่หลายหลายนาทีนะครับแล้วก็ลงมานะครับจัดการ เสร็จแล้วผมก็มารอตรงนี้โซนเนี้ยผมอ่ะไม่เข้าตรงเนี้ยคือตกรถนะ แต่ว่าเทคนิคจริงๆไม่มีตกรถนะครับถ้าเรารู้มีความรู้เพียงพอมีองค์ความรู้พอนะครับไม่มีคำว่าตกรถแต่ว่าผมอาจจะได้ อาร์ อาร์ น้อยนิดนึงจากที่ตั้งใจเพราะว่าผมจะเข้าตรงนี้นะครับผมจะเข้าที่โซน โอ้โหมันลงไปลึกจังอ่ะผมจะเข้าที่โซนเนี่ยถ้าเข้าที่โซนนะทุกคนมันกี่ อาร์ อาร์ นะครับถ้าผมเข้าแล้วผมปิดที่เดิมอ่ะ เนี่ยผมปิดที่ swing high เห็นไหม ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดหก อาร์ เลยนะครับแต่ว่าผมก็มาตามเข้าที่หลังนะครับจากเทคนิคก็ประมาณ สองถึงสาม อาร์ อาร์ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ากำไรอยู่ดี แล้วผมเก็บมาสองไม้แล้วด้วยนะครับก็จัดไปสามไม้เมื่อวันศุกร์นะครับรวมรวมแล้วก็นั่นแหละกำไรเกินเป้านะครับอ่ะ หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นไปจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ตาม ไปดูหนังแล้วพอได้เป้าผมไปดูหนังนะครับคือเราเราก็ไม่ได้แบบไปเทรดอีกแล้วคืออันนี้เป็นวินัยอย่างหนึ่งนะครับผมจะบอกให้ว่าผมจะไม่ได้บอกว่ารู้สึกเสียดายเลยเห็นไหมก็แค่แบบว่าเออไม่ได้เข้าแหละ อันนี้อยากจะแชร์เพราะว่า เวลาเราได้เป้าแล้วหรือว่าเราเสียตามเป้านะเอาทั้งบวกทั้งลบเลยบวกตามเป้าหรือลบตามเป้าเราต้องมีวินัยนะครับ ทันตัวเองทันอารมณ์ตัวเองโอเคไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ เพราะว่าเอางี้ประสบการณ์ผมเคยหัวร้อนเทรดเสียแล้วก็เอาหน้าอีกนิดนึงขอจะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายอ่ะความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมันมันพาให้เป็นแผลใหญ่นะมันทำให้พอร์ตเสียหายหนักผมก็เลยมีกฎกฎนี้ไปเลยว่า ต้องต้องต้องตามแผนเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าพอเราทำตามแผนได้นะมันก็มันก็ไปได้นะครับเอาจริงตรงนี้ผมอาจจะได้อีกเลยถ้าเราเข้าใช่ไหมมันก็จะมีโซนตรงนี้แหละมันมีโซนตรงนี้แหละเข้าไปปุ๊บผมจะเก็บ อาร์ อาร์ ได้อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราได้เป้าแล้วเราก็พอเราควรที่จะพอไม่โลภนะครับนะ โอเคทีนี้อ่ะเรามาอัปเดตกันละกันทีนี้พอมัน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 ตกมาตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า มันทุบมา รุนแรงประมาณสักอ่ะเที่ยงคืนจริงๆแล้วก็ทุบลงมาโหเข้าโซน ที่ตีตีไว้นี่คือเข้าหมดเลยนะ ที่ตีไว้รอเนี่ยเนี่ยใน time frame เล็กๆนี้ได้เข้าเลยเนี่ยมาเจียมจุ่มตรงนี้พอดีเลยทำขนาดทำไว้ข้างล่างเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้าโซน ที่ผมบอกใน เอ็ม หนึ่ง นะที่ผม buy โซนด่วนตรงเนี้ยถ้ามันย่อลงมาลึกๆผมก็จะ buy เห็นไหมมันย่อมาจริงแต่มันมาช่วงนี้เราก็ไม่ได้เทรดอยู่แล้วเราก็ไปเก็บข้างบนซะอิ่มละ อ่ะทีนี้ ถ้ามันมารูปแบบนี้แล้วเนี่ยมันมารูปแบบนี้แล้วเดี๋ยวลองดู time frame สามสิบนาทีอะ เอาสามสิบนาทีก่อนเพราะว่าตรงนี้มัน BOS ขึ้นมาอ่ะมัน CHoCH ขึ้นมาลองดูได้ว่ามันมีโครงสร้างใหม่หรือยัง โอเคผมเห็นแล้วนะครับพอขึ้นมาปุ๊บนะครับตรงนี้ เป็นจุดสูงสุด นะครับแล้วมีการเคลียร์นะครับมีการเคลียร์สวิงย่อยณบริเวณนี้ก็จุด BOS ตรงนี้ ตรงกันกับ time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ อ่า BOS เอ็ม สามสิบ โอเคเป็นสีเขียวนะประอ่าโอเคเนี่ยใน time frame เอ็ม สามสิบ ตรงนี้เป็น swing low นะครับเป็น swing low โอ้โหราคาลงมาแต่ว่า มันมามันมันมาไม่ได้ไม่ได้ถูกเวลาที่เราใช้ชีวิตเนอะ <laughs> มันมากลางดึก ก็ ถ้าถ้าจะทำได้ก็คือตาม เห็นไหมตามเพราะว่า เอ็ม สามสิบ เป็นขา buy อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงเพราะว่า time frame เล็กเนี่ยมันเป็นขาลงแน่นอนถูกไหมเนี่ย swing low มันอยู่ตรงนี้อ่ะยังไงมันมัน CHoCH ลงมาแล้วอ่ะแล้ว Day กับ เอช สี่ เมื่อกี้ที่ผมพาไปดูอ่ะที่บอกว่าเอ๊ะเห็นปะว่ามันจะลงเพราะนั้นเนี่ย M เอ็ม สามสิบ เนี่ยต้องมีความระมัดระวังแหละ มีความระมัดระวังแหละอ่ะจริงโซน เอ็ม สามสิบ เนี่ยถ้าเราตีตามโซนของ time frame เอ็ม สามสิบ มันจะได้อยู่ประมาณนี้เลย นะ นะโอเคทีนี้ ลองดู เอ็ม ห้า ที่ผมตีไว้ อ่ะ M เอ็ม ห้า มันต้องขึ้นได้อีกนิดนึง เอ็ม สิบห้า นะประมาณนี้แหละทีนี้เนี่ยนะครับ ลองดูว่าถ้าตรงเนี้ยแรง buy มันมีจริงๆถ้าสมมุติว่าถ้าแรง buy มันมีจริงๆหมายถึงว่า เอ็ม สามสิบ จะพาขึ้นไปต่อได้เนี่ย มันก็ต้องมาดูแรงเอาอ่ะผมพาดูแรงสมมุติว่าถ้าแรงมันมีจริงๆใช่ไหมมันจะต้อง CHoCH ใน time frame เล็กขึ้นไป CHoCH ขึ้นไปเปลี่ยนโครงสร้างสมมติว่ามันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเป็นโครงสร้างลงแล้วเด้งขึ้นมามันต้องต้องสูงกว่านี้แล้วไปต่ออย่างนี้เราค่อยเราค่อยเข้า ใช่ไหมอ่ะเราทีนี้ตอนนี้นะ เอ็ม สามสิบ เป็นขาขึ้นนะ อ่าไว้ตรงนี้นะเราไปดู time frame เอ่อ เอ็ม หนึ่ง ไปหา เอ็ม หนึ่ง กัน คลื่นใต้น้ำของเรานะครับอ่าดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆเนี่ย BOS นะครับ ตรงนี้ถูกไหม BOS ไปต่อนะครับ BOS ไปต่อปุ๊บตรงนี้เป็น swing high นะเร็วๆนะเป็น swing high แล้วตรงนี้ มีการ CHoCH ลงมานะครับ CHoCH แล้วนะเป็นขาลงแล้วนะ swing high นี่ไม่ไม่ได้ตัดนะตรงนี้ไม่มีใครตัดนะอ่ะลงมา ลงมาปุ๊บลงมาลงมาแล้ว BOS ต่อนะครับ เห็นไหมเล่นโครงสร้างนี่คือแบบ นี่ขอแวะนิดนึงนะ ถ้าเราเล่นโครงสร้างนี่คือแบบ รู้โครงสร้างนี่หากินได้ เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่ได้วิ่งสเปซสปานะครับเขาก็เป็นไอ้นี่ของเขานะ โครงสร้างคือกันอย่างที่ผมบอกผมจะเทรดกราฟเปล่าเนี่ยผมรู้พอเรารู้แรงรู้แก่นแล้ว เอ็ม หนึ่ง ก็ไม่ได้วิ่งสเปซสปานะครับเขามีเหตุมีผลในการวิ่งอ่ะมาต่อ เรามาต่อกันว่าตรงนี้นะครับโอ้นะเดี๋ยวนะ กำลังดูว่าอ๋อโอเคได้อยู่นะครับก็มีการ เฮ้ยแต่ว่าลงมาไม่ชัดเจนอะ ลงมาไม่ชัดเจนไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดเป็นเนื้อนะ ไม่ได้ปิดเป็นเนื้อนะเป็นไส้ reject กลับไปพอจะลงมาต่ำได้ก็มีไส้ reject กลับไปมีไส้ reject กลับไปยังไม่มีเนื้อที่ล้นจากไส้มาได้เลยนะครับ ยังไม่มีเนื้อที่ล้นจากไส้มาได้เลยเพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมยังไม่ให้ BOS ดีกว่า ผมยังไม่ให้ BOS ถ้างั้นเนี่ยนะครับ กลายว่าตรงนี้ยังเป็นเป็น swing low ที่แท้จริงไม่ใช่ตรงนี้นะครับ swing low เพราะตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำลงมานะครับแล้วก็มีการย่อกลับไปเคลียร์ ไอ ดี เอ็ม ตรงนี้ ครับ เอ่อถ้าอย่างนั้นนะครับโซน ที่จะ CHoCH กลับขึ้นไปเนี่ยจะต้องเป็นโซนนี้เพราะตรงนี้เป็น swing high ครับตรงนี้เป็น swing high ครับ อ่าโครงสร้างล่าสุดลงมาตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นเป็น swing high ถ้าจะเป็นขาขึ้นนะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย อืมจะว่ายังไงดีอะ ต้องขึ้นไปถึงข้างบนอะ <coughs> เนี่ยจะต้องขึ้นไปตัดข้างบนอะ ตัดตรงนี้ให้เป็นให้เป็น CHoCH ใช่ป่ะแล้วรอย่อกลับมา buy อ่ะอันนั้นถึงจะไปตาม เอ็ม สามสิบ อ่าถึงจะไปตาม เอ็ม สามสิบ <coughs> แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไกลอ่ะผมว่าอืม เอางี้ละกันเราก็ อัปเดตตามโครงสร้างมันไป ถ้ามันขึ้นไป เราก็ดูว่ามัน CHoCH ตรงตรง swing high ตรงนี้เนาะ แต่ถ้ามันมีการลงมาเรื่อยๆมันเป็น BOS ปุ๊บเราก็ ก็รอตาม เอ็ม หนึ่ง อ่ะเล่นตาม เอ็ม หนึ่ง อ่ะ อย่างจริงถ้าลงมานี่ปุ๊บมันตัด swing low แล้ว เอ็ม สามสิบ ก็เป็นขาลงแล้ว M เอ็ม สามสิบ ก็จะ CHoCH ตาม time frame เล็กละเห็นไหมมันก็จะขึ้นใต้น้ำมันก็จะพาให้เป็น time frame ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นภาพใหญ่ไปเรื่อยๆ นะเท่ากับว่า <coughs> แรงมันวันจันทร์เนี่ย ถ้าจะ CHoCH อะให้มัน CHoCH ตรงนี้ อ่า อีกนิดนึงนะเป็น trig เล็กๆสมมติว่าถ้าเขาลงมายังไม่ทะลุ swing low ใช่ป่ะแต่ทำจุดต่ำสุดจากอันเนี้ย เออเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น BOS ถูกป่ะมันก็จะเป็น BOS ถ้าปิดเนื้อเนี่ยนะมันจะเป็น BOS ถูกป่ะแล้วมันอาจจะขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้ก็กลายเป็น CHoCH เลยทันที แล้วก็รอย่อ buy อย่างนี้ ถูกไหม <coughs> พอมัน BOS ตรงนี้ใช่ไหมครับ ปิดเนื้อลงมาใช่ไหมแต่ยังอยู่ใน demand นะ ยังไม่หลุด swing low นะ เป็นขาขึ้นของ เอ็ม สามสิบ ทันนะ ทีนี้พอมันขึ้นไปปุ๊บมันตัด swing low เออมันตัด swing high ตรงนี้ของของ BOS ตรงนี้ใช่ป่ะมันก็จะกลายเป็น CHoCH ใช่ป่ะมันกลายเป็น CHoCH เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็รอ demand แล้วก็ buy ขึ้นไปอย่างนี้ เออ อย่างนั้นประมาณนี้อีกอีกอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำรูปแบบนี้ก็เหมือนเดิมครับ ต้องรอ CHoCH ด้านบนนี้เลย อ่า get นะ แต่ถ้าลงมาก็ตาม step ครับ ลงมาแล้วก็ อ่าไล่ sell ลงมา ตรงนี้มันก็จะเป็น CHoCH ของ เอ็ม สามสิบ อ่า เอ็ม สามสิบ ก็สามารถที่จะ sell ลงมาตามได้เลย เพราะงั้นเนี่ยโซน อ่า มันก็ยัง <coughs> จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ มันอยู่ในโซนอยู่อะเนาะ ต้องดูตรงนี้เอาคนละกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีวันอังคารวันพุธอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองดูกันนี้ว่าเดี๋ยววันจันทร์เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาเนอะเพราะว่า เออสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ ผมได้ออเดอร์นะอะไรเงี้ยเอ้ยมีคนคอมเมนต์มาแบบได้ตรงนี้ได้วันนี้ได้กำไรเนี่ยผมก็ดีใจ เออนะครับ เรามาดูกันดีว่าที่เราอัปเดตกันมาทุกวันทุกวันน่ะได้เก็บเกี่ยวความรู้หรือว่าสไตล์ที่ผมเทรดอ่ะเอาไป mix เอาไปใช้หน้างานของคุณได้ แบบไหนกันบ้าง นะครับ อย่างที่บอกนะโซน buy ตรงนี้ถ้ามัน บอกไปแล้วอะเนาะ ถ้าลงมาอีกตรงนี้เป็น BOS อ่ะย่อกลับมาตรงนี้เป็น CHoCH รอ buy ตามไปเลยนี่เราก็ buy ตามไปเลยภาพใหญ่มันก็ขึ้นอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเขาย่อลงมา ย่อลงมาต่อ ปึ๊บไม่ได้ชนะตรงนี้ ย่อลงมาต่อปึ๊บลงมาแล้วก็ sell ตาม เอ็ม หนึ่ง ลงมาเลยก็ได้นะครับหรือจะ sell ตาม time frame ใหญ่ๆหรือว่าโซนที่คุณชอบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันลงทะลุมาเนี่ยโซน sell มันมีอยู่ เพราะว่ามันมีการราคามันไหลลงมาใช่ป่ะอ่ะผมให้ไปเลยโซน sell ถ้าเปลี่ยนโครงสร้างนะ ดอกจันไว้ด้วยนะ อ่ะ ถ้าเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาลงนะ โอเค เพราะยังไงตอนเนี้ย M เอ็ม หนึ่ง อ่ะเป็นขาลงอยู่แล้ว เอ็ม ห้า ก็เป็นขาลงอยู่แล้ว แล้วก็รอดูโซน sell แล้วกันนะ โซน sell ผมให้ไว้ อ่ะ อันนี้ ให้ไว้ อ่ะให้ไว้นี้ อ่า ลองดู เอ็ม สิบห้า มีอะไร confirm ให้เราบ้าง เอ็ม สิบห้า นี่เป็นโซนใหญ่เลย เอ็ม สิบห้า นี่เป็นโซนนี้เลย นะครับ เป็นโซนนี้เลย ก็จะมาคาบเกี่ยวกับโซนล่าง คือขอบโซนของ เอ็ม สิบห้า อ่ะ ผมทำสีขาวไว้ให้ดู อ่า อย่างนี้ไม่งงนะ เท่ากับโซนเนี้ยมีความแข็งแรงมีความอ่าขอบ เอ็ม สิบห้า มามามา confirm ด้วยนะครับใน เอ็ม ห้า เห็นไหมโซนนี้อ่าลองดู เอ็ม หนึ่ง สิ อ่า เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอ่าเห็นไหมเป็นเป็นโซนอยู่เหมือนกัน ถ้าจะ เอ็ม หนึ่ง จะลดโซนได้ก็ลดได้ประมาณนี้ อ่าอ่ะโอเค แต่ผมว่ากลาง เอ็ม ห้า ไว้เพราะมันไม่ได้กว้างมาก นะครับอ่ะโซน sell อย่างนี้นะโซน sell อย่างนี้ โซน buy โซน buy ถ้า เด้งขึ้นไปชนะตรงนี้ได้เราก็รอ buy อย่างนี้ใช่ไหมก็จะเป็นโซนนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเปิดเช้าวันจันทร์มามันจะไปทางไหนแต่ผมบอกไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ คือ buy ต่อ นะครับคือ buy ต่อ โอเค ต่อไปนะครับถ้าราคาลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็มาอัปเดตโซนนะ ใครรู้ว่าโซนตียังไงก็จัดการนะเนี่ยอย่างเวลามันลงมาปุ๊บมันก็จะทิ้งโซนสดใหม่ไว้โซนทำใหม่แล้วก็ค่อยลงไปอย่างนี้ นะครับรู้โซนรู้โครงสร้างจบเลยนะครับรู้โซนรู้โครงสร้างจบเลย ครับเพราะงั้นเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมลืมพูดอะไรไปบ้างหรือเปล่าก็ อืมไม่น่าจะมีนะครับ เอ็ม สามสิบ เป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่า time frame เล็กๆขึ้นใต้น้ำเนี่ย เป็นขาลงแล้วทีนี้เราก็ลองดูให้ดีนะครับจุดนี้นี่เราก็ต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ยึด อ่าอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับหรือไม่ก็รอให้ให้กราฟเฉลยชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ต้องแบบว่าเออ อยากจะได้ออเดอร์จนแบบไปหาไปขยี้ไปขยายไปเอ้ยเอาเหอะเอาเหอะคันมือแล้วอะไรเงี้ยรอให้มัน เอ่อชัดเจนสบายใจมีความมั่นใจในการกดออเดอร์นะก็จะเป็นพลังงานที่ดีมีความมั่นใจมันก็อาจจะ ที พี ได้ง่ายๆนะเก็บกำไรปิดจบนอนดูหนังอ่าอย่างเงี้ยนะครับ นะโอเคมีประมาณนี้เลยนะครับก็วันจันทร์เดี๋ยวลองดูเป็นยังไงก็มาว่ากันอีกทีคอมเมนต์กันอีกทีเดี๋ยวเผื่ออังคารพุธผมอาจจะมาอัปเดตแต่ว่าบอกไว้ก่อนละกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมี ธุระทั้งอาทิตย์เลยไม่แน่ใจว่าช่วงเช้าๆเนี่ยจะได้จะได้อัพหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งมันเรื่องของอนาคตนะครับภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับผมพาดู เอช สี่ พาดู Day แล้วกันก็อัปเดตสามสิบก็บอกแล้วเนาะก็เอาตามนี้เลยนะครับอัปเดตตามโครงสร้างไปนะครับใครยังไม่มีความรู้เรื่องโครงสร้างก็เข้าไปดูในช่องผมทำให้ฟรีนะครับในการอ่านโครงสร้างนะครับแล้วก็โซนผมก็สอนไว้นะครับแต่ถ้าจะอยากรู้ลึกอยากจะอะไรผมก็มีสอนสดวันที่ยี่สิบสามกุมภานะครับบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น นะครับ ก็มาเรียนสดกันผมก็จะสอนเรื่องโซนที่แข็งแรงเรื่องโครงสร้างการอ่านโครงสร้างเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็จะบอกหมด เทคนิคเคล็ดลับอะไรพวกนี้ พี เอ การ confirm นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็คุยกันแบบเนี้ยคุยกันง่ายๆบ้านๆอย่างเงี้ยคุยกันให้เข้าใจเล่ากันแบบว่าให้เข้าใจง่ายๆพูดกันง่ายๆประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปเนาะ แต่พอเรียนจบแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มอยู่อีกเดือนหนึ่งนะพอเจอหน้างานอะไรก็มาถาม ศึกษาหน้างานกันไปก็ได้ นะครับก็จะได้เรียนรู้หน้างานไปด้วยไม่ได้แบบว่าเออ สามชั่วโมงนั้นจำอะไรไม่ได้แล้วเจอหน้างานกูทำไงดีวะอะไรเงี้ยอ่ะก็ยังมีกลุ่มอยู่ นะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง นะครับทักเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับแท่งเทียนเศรษฐีนะครับผมเป็นคนตอบเองนะครับก็มาปรึกษาถามรายละเอียด ได้เลย นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคนที่ลงมาแล้วก็ไว้เจอกันนะครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ฝึกฝนทำซ้ำจะได้ชำนาญนะครับพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่ต้องไปกดดันตัวเองอย่าเปรียบเทียบกับใครอันนี้คือสำคัญมาก นะครับผมมาไว้เจอกันสวัสดีครับ